พักครึ่งค่ะ
เล็กกว่านี้ให้มัน
พักค่ะพักต่อก่อน ต้องแบบนี้ค่ะต้องแบบนี้ค่ะกติกาเข้ามาแบบนี้นะ ขี่คอไหมขี่คอเกาะ อุ้มกันไหมอุ้มกันไหม อุ้มกันอุ้มกัน วางแผนวางแผนคชาบอกเหนื่อยเหลือเกิน ไหวไหมไหวไหม
ทำไงดี
พร้อมนะคะ คิดก่อนคิดก่อนค่ะ โอ้โหเหยียบกันชุลมุนมากด้านนู้น เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เราคอยตัดสินเลยนะคะว่าทีมไหนจะผ่านทีมไหนไม่ผ่านนะคะ เจ้าหน้าที่เราคอยตัดสินแล้วนะคะพร้อมค่ะ พร้อมนะคะ พร้อม1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทีมไหนคะกรรมการเราว่าไงคะทีมไหนชนะคะ ทีมด้านนู้นชนะนะคะ ทีมคชาชนะ ไม่อยากจะบอกว่ามันมีเซอร์ไพรส์อยู่ที่กระดาษหนังสือพิมพ์ที่เหยียบอยู่ด้วย เอาลองหยิบขึ้นมา กระดาษหนังสือพิมพ์ใครมีสีเหลืองค่ะอยู่ในกระดาษหนังสือพิมพ์
นี่ไงมีสีเหลือง
มีสีเหลืองมีสีเหลืองอยู่ในกระดาษหนังสือพิมพ์คุณจะได้รับของขวัญเพิ่มอีก3ชิ้น
เย้ นี่สีเหลืองนะครับ
นี่มันสีส้ม มันสีส้มมันสีส้ม นะคะทีมแพ้ไปนะคะรวมกับที่แพ้ไปด้วยจะได้เลือกทั้งหมด4ชิ้นนะคะ ทีมนี้นะคะจะได้3ชิ้นนะคะและทีมนี้จะได้8ชิ้นค่ะ
เย้
ไปเลือกของขวัญได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะโอเคเลือกของขวัญเข้าทีมตัวเองเลยนะคะ เอาล่ะนะคะเขาบอกว่าเลือกของขวัญมาเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้ นะคะ เอาล่ะนะคะเดี๋ยวช่วงนี้ค่ะนะคะเขาบอกว่าเกมก็สนุกสนานกันมาเต็มที่แล้วน้องๆก็เริ่มเหนื่อยกันแล้วเนาะเดี๋ยว เอาแบบเพลงเพราะๆมาฟังกันดีกว่าพร้อมไหมช่วงนี้พร้อมไหม
โอเคโอเคครับ
พร้อมไหมพร้อมนะอ๋อยังไม่พร้อม ยังใส่รองเท้าอยู่ นะคะก็เดี๋ยวมาพบกับในช่วงของ อะไรนะคะ จะให้ดูของก่อนใช่ไหมคะโอเค อ่ะงั้นเดี๋ยวมาดูก่อนว่าในแต่ละกลุ่มเราได้ของไปเยอะขนาดไหนนะคะ ทีมนี้ค่ะด้านนี้สี อะไรคะ สีเขียวนะคะอ่ะเอามาดูว่ามีอะไรบ้าง
ผมขโมยได้ไหมเนี่ย
สีเขียวอ่ะสีเขียวไปที่เฟรมเลยค่ะ
ผมสีฟ้า
สีคชาขอโทษค่ะคชาสีเขียวอยู่ด้านโน้นมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูนิดนึงโอ้ได้หลายอย่างเหมือนกันนะ มีนมด้วย สีเขียวอันนี้เป็นสีเขียวอยู่นะคะเชิญเลยค่ะ แล้วก็อันไหนสีฟ้าคะ อันนี้สีฟ้าของเฟรมนะคะสีแดงของน้องเต๋า โอ้โหของเยอะเหมือนกันนะ อ่ะนะคะ สีแดงนี่หยิบมาครบหมดแล้วใช่ไหมคะ ที่เมื่อชนะเมื่อสักครู่ก็หยิบมาเติมเรียบร้อยนะคะนี่ค่ะ สีแดงโอ้โหเยอะเลยนะคะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูสักนิดนึงไหมว่าแต่ละทีมทีมไหนได้ของเยอะมากน้อยกว่ากันลองดูนิดนึง
ครับผม
นะคะด้านนี้มีขนม1ชิ้นมีนม2มีเสื้อ3ตัวมีเสื้อ4ตัว นะคะมีอะไรบ้างเสื้อ4ขนม1นี่นะคะกี่ชิ้นคะนับเลยค่ะ1ชิ้นนะคะเสื้อ4เป็น5ค่ะ5ชิ้น6ชิ้น7ชิ้น8ชิ้นปลาหมึกเป็น9ตุ๊กตาหมีเป็น10นะคะขนมอีกเป็น11ของเล่นเป็น12หมี13 14 15 16นมอีกเป็น17และในถุงนี้เป็น18ชิ้นทั้งหมดฝาไม่นับ ฝาไม่นับใช่นะฝาด้วย18ชิ้นทีมสีแดงทั้งหมด18ชิ้น
ทำไมของผมมันปิดกล่องได้อะ
แม่ปิดสักนิดเชียว เอามาดูของเฟรมหน่อยสีฟ้า
อย่าให้ผมแกะนะครับ คุณชนะนะครับ
1
หนึ่ง สอง
2 3 4 5 6 7 8
ห้า หก เจ็ด แปด
8 9 และนมอีก2กล่องเป็น10
เก้า 10 11
11 ค่ะ
เย้
ทีมสีฟ้า11ชิ้นค่ะ
12
ขโมยละ เอามาดูทีมสีโอ้โหนี่เยอะมากเลยนะทีมสีเขียวสีเขียวกี่ชิ้นคะ สีเขียวมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18สีเขียว18ชิ้นค่ะ โอ้เท่ากับสีแดงเลยนะคะเรียกว่าวันนี้ก็ได้นำของขวัญแล้วก็ของที่ระลึกนะคะเยอะแยะไม่ว่าจะเป็นขนมตุ๊กตาได้นำไปนะคะทั้งหมดนี้จะมอบให้กับน้องๆนะคะจากมูลนิธิคนตาบอดนะคะแต่ว่าของขวัญที่เหลืออยู่ทั้งสองข้างหลายๆท่านเห็นแล้ว ใช่ไหมคะเมื่อสักครู่ค่ะผู้บริหารของทางธนาคารกรุงศรีเขาบอกมาว่าทั้งหมดนี้ที่ยังเหลืออยู่ก็จะมอบให้กับทางมูลนิธิเช่นเดียวกันขอเสียงปรบมือด้วย เย้ เอาละค่ะนะคะถือว่าวันนี้ทุกคนได้ร่วมสนุกแล้วก็ได้ร่วมทำบุญนะคะมอบของขวัญทั้งหมดนะคะให้กับน้องๆนะคะจากมูลนิธิธรรมิกชนนะคะเพื่อคนตาบอดในประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นั่นเองเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงนี้เข้าสู่ความสนุกสนานกับมินิคอนเสิร์ตจากน้องๆทั้ง3คนเลยดีกว่านะคะมอบเวทีนี้ให้กับเฟรมคชาและเต๋าค่ะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ